เสือฟังพี่น้องคือเป็นมันมันน่าติดตามมาก
เก็บคะแนน ใช่เพราะว่า
จากนาทีแบบหนึ่งนาทีเด้
หนึ่งนาทีไป
หนึ่งนาทีเด้อ
ใครเสร็จแล้วยกมือเลยทีมไหนเสร็จแล้วยกมือขึ้นนะคะ อันนี้ให้น้องๆตั้งชื่อทีมเลือกหัวหน้าทีมแล้วก็
เออ
มีสโลแกนนะคะ
พี่เดี๋ยวพูดรอเลยจะมาส่องดูแต่ละแก๊งเนี่ย
ขอให้คุณจินตาหายไวๆนะคะ ใช่ค่ะ ช่วงนี้ก็รักษาดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคน
แต่ว่าเป็ดอะครับคมยากอยู่นะ
เป็นกำลังใจกับน้องๆทั้งสองสีด้วยสีฟ้าสีชมพูพอผู้เดชนะนี่ จะได้รับรางวัลพิเศษรางวัลใหญ่จากปอดด้วย เออ สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ สปอนเซอร์ใครอยาก
อะไรนี่
มีรางวัลให้ทีมไหน
ระเบิดมาเนี่ย
ถูกเวลาไหมนี่อ่าได้ยังได้ยัง
อ่ะเดี๋ยวไล่ให้ฟังอีกรอบนึงนะคะ ว่าสมาชิกแต่ละสี
เออ
ค่ะ
มีใครบ้างอะไรยังไง
ไล่รอ
ได้ค่ะ
เราเริ่มต้นกันที่สีชมพูนะคะ ก็จะมีอ่าน้องสแตมค่ะ แล้วก็พี่กีตาร์พี่อาร์ตนะคะ น้องซีแกรม น้องบอลพี่ก้อง น้องยูริ และท้ายด้วยครูชินจังนะคะ นี่คือสมาชิกสีชมพู หรือว่าทีมลูกไก่นะคะ ต่อไปทีมสีฟ้าหรือว่าทีมลูกเป็ดนะคะ จะมีมักหาปอนนะคะ หรือว่าพิธีกรของเราเอง แล้วก็จะมีชอปเปอร์ มีลีโอ มีคอปเตอร์
นี่ไง
มีน้ำตาลแล้วก็มีพี่เจนนี่แล้วก็มีน้องฟิล์มนะคะ
อะไรไม่ไก่แก๊งนี่เหรอ
แล้วก็มีน้องวิทย์แดนเซอร์ของเรานะคะ อันนี้ก็คือทีมลูกเป็ดนั่นเองค่ะ
ลูกไก่เขามีเขามีโลโก้แล้วนะ
อ้าวมีไก่แล้วเหรอ
มีไก่แล้วเหลือเป็ด ไปซื้อเป็ดมาไหนได้ตัวหนึ่งมาครับ
อานับถอยหลังเลยค่ะ แล้วก็ให้เดินมาเลย
อ่า
พร้อมนะคะ
พร้อมนะคะนับถอยหลังเลยค่ะ
นับจากนับจากหกสิบเลย
เก้าสิบเก้าเก้าเออ
ไว้
หกสิบบีหนึ่งนาที
เอาสิบปีกับพ่อละดิ
เออ อ่ะสิบ มีเวลาสิบวิสุดท้ายนะคะ เก้า
แปด
เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไอติมค่ะ ไอติมค่ะ ไอติมมาแล้วค่ะ
อ่าลุกขึ้นเลยครับลุกขึ้นเลยหมดเวลาแล้ว
เอาสีไหนก่อนบอสบอสอยากฟังสีไหนก่อน
เอาสีฟ้าก่อนมาเลย
บอส อ่ะ สีฟ้าค่ะ
เชิญหัวหน้าทีม
สีชมพู สีชมพูขยับถอยหลังนิดนึงค่ะลูก สีชมพูขยับถอยหลังนิดนึง
สีฟ้ามาเลย
สีฟ้าลุก สีฟ้าลุก สีฟ้าลุก
ลุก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 
เอาไม่ทาปะดิ
มีมีมี
พอไม่ยอม
สีชมพู
เนี่ย
สีสีชมพูไปมุมโน้น สีชมพูไปมุมมุมห้อง สีชมพูไปมุมห้องก่อนลูกอ่ะสีฟ้าเรียงเลย สีฟ้าเรียงเลย
เดี๋ยวนักกระดานลูกนักกระดานค่ะ
เข้าไปความกันไปหน่อยเข้าไปความกันไก่กินเป็ด
ผ่านไปก่อนผ่านไปก่อนอ่ะสีฟ้าออกมาเรียงหน้ากระดานค่ะให้ FC เห็น
อันใหม่ได้ไหมมันมันจะ
เออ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 เร็วๆเออเออเออ
เรียนกระดานค่ะ จะคุณได้
ให้เห็นทุกคนนะ ให้เห็นทุกคนนะ
ถอยมาอีกไหมถอยมาอีกไหมเห็นทุกคนไหมถอยอีกนิดนึงไหมคะ
เออโอเคอ่ะสีฟ้าถามก่อนว่าใครเป็นหัวหน้าทีมคะเอา
เอ้า
สู้ได้นัดกันพอดี
อ่ะเรียงเรียงเรียงใครจะมา
ไอ้วันเป็น
อ่า พี่ปอเป็นหัวหน้าทีมค่ะ ถามก่อนว่าหัวหน้าทีมสีฟ้ารู้สึกยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็คือเราไม่ได้เลือกตั้งแต่เราเลือกแบบเผด็จการ ในเมื่อผมถูกจับสลักเป็นคนแรก ผมจะขอยึดอำนาจทีมทั้งหมด และผมจะเป็นเผด็จไอผมจะเป็นผู้นำทีมเอง เพื่อปฏิวัติทีมพาทีมให้รุ่งเรืองเนี่ย
โอเป็นได้ยก
เออ นี่อันอันนี้ก็เป็นการเป็นหนึ่งการคำพูดแล้วเนี่ย
ใช่เราเราจะอันนี้ยังไงเราเราจะมีวิธีแบบกลยุทธ์ยังไงให้ทีมเราพาทีมเราชนะ
กลยุทธ์เราไม่เน้นชนะแต่เน้นสร้างตำนาน
เออ
เพราะว่าการที่ยากกว่าการมีแชมป์คือการรักษาแชมป์ให้คงอยู่ ฉะนั้นแล้วเราเน้นสร้างตำนานเราจะเป็นที่
เน้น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 เรามุ่งเน้นเรามุ่งเน้น
เรามุ่งเน้นในการสร้างตำมุ่งเน้นในการสร้างตำนาน เพื่อให้เราอยู่ในความทรงจำของแฟนคลับแฟนเพลงขอบคุณครับ
เออ เอออ่ะชื่อทีมค่ะ
ชื่อทีม ชื่อทีมว่า
นัดกันนัดกัน
เป็ดเห็นนมเออ
เป็ดเห็นตีนงู
เป็ดเห็นตีนงูงูเห็นนมเป็ด
งูเห็นนมเป็ด เอออีกรอบอีกรอบพร้อมกัน
เป็ดเห็นนมงู เอาไงเอาไง
มาไหม
เป็ดเห็นตีนงู งูเห็นนมเป็ด
สโลแกนไหมมีท่าไหมมีท่าไหม
ไหน คอปเตอร์พูดซิคอปเตอร์พูดซิ
เป็ดเห็นตีนงู งูเห็นนมเป็ด
เอามาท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 า
ลีโอไม่เห็นลีโอเลยในไลฟ์สด
เขามาโลกให้มันเห็นทุกคน
ไม่เห็นทุกคนเลย มันสูงถอยไปอีกลูกถอยไปอีกถอยไปอีก
ถอยให้เห็นทุกคนนะ
ไม่มีอยู่
โอเค มา
อ่ะเอาเลยลูก
หนึ่งสองสาม
อีกรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึงอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งเอาทำพร้อมกันทำพร้อมกัน
สามสอง
เป็ดเห็น
อ่า FC ฝากเชียร์ด้วยนะคะ สีฟ้านะคะ เออ เชียร์น้องๆได้ ให้กำลังใจน้องๆได้อ่ะชมพูมาชมพูมา
ไก่มาเลยค่ะ